You ready?
Yeah. สวัสดีครับ
No. <laughs> I'm just gonna open like what we always do. Ready? 1 2 3. สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับลูกหมีนะคะ แล้วก็
เนทจากช่อง
จากช่อง Nate and Me
คุณเห็นจากชื่อคลิปไปแล้ว
<laughs> วันนี้เราก็เลยจะ มาทำคลิปเพื่อบอกแฟนคลับกับทุกคนนะคะ ก็คือเราสองคนนะคะจะแยกทางกัน
ใช่
ใช่ แล้วก็เดี๋ยว
มัน อยากให้ทุกคนรู้มัน เราไม่ได้ตัดสินใจง่ายๆมัน หลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น คือคุยกันแล้วก็ ปรึกษากันแล้วก็พยายาม เลือกสิ่งที่ดีที่สุดและในที่สุดก็คือ เราเลือกที่จะ เดินทางคนละทาง
ใช่ เพราะว่า หลายๆอย่างนะคะ จุดมุ่งหมายของเราสองคนมันอาจจะไม่ได้ไปทางเดียวกันแล้วนะทุกคน ตอนนี้มันก็คงแบบมันต้องถึงเวลาที่เราจะต้องแยกกัน แต่ว่า วันนี้ที่เราตัดสินใจนะคะ มา ทำคลิปนี้ให้ทุกคน ดูเพราะว่า หมีกับเนทนะคะ ก็ รักแฟนคลับทุกคนมาก แล้วก็รู้ว่าถ้าไม่มีแฟนคลับทุกคนนะคะ เราก็จะไม่มีวันนี้ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่สนับสนุนเรามาตลอดนะคะ สำหรับเรื่องการแยกทางของเราครั้งนี้นะคะ มันก็ หมีกับเนทเราคุยกันเนาะว่าเราอยากจะเก็บเหตุผลสาเหตุหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่เอาไว้สำหรับเราสองคน
ใช่
เพราะว่าเราอยากจะให้มัน
มันเป็นเรื่องของครอบครัวของเรา
ใช่ เป็นเรื่องของครอบครัวของเราสองคน มันเป็นเรื่องในครอบครัวนะคะ ที่เคยโอเคเกิดขึ้น ก็
คือ เหตุผลที่เราถ่ายคลิป ตอนแรกเราจะไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วบอกทุกคน เราจะแค่
ใช่
แยกทางและค่อยๆค่อยๆให้มันเป็นอย่างนั้น แต่ว่าเราเลือกที่จะบอกทุกคนเพราะ ผู้คนก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราด้วย และอยากให้ผู้คน รู้ ไม่ต้องสงสัยว่าตกลงว่าอยู่ด้วยกันหรือแยกทางหรือยังไง
ไม่อยากให้แบบคิดไปเองอะไรต่างๆ คือสำหรับที่เราคุยกันก็คือว่า เราสองคนก็จะไปเริ่มชีวิตของตัวเองกัน แล้วก็ restart อีกทีนึงก็คือโอเคเริ่มใหม่หมดเลย แล้วก็หมีไม่อยากจะ ทำช่องต่อไปโดยที่ มีอะไรที่แบบไม่ได้พูดไม่ได้บอกกับทุกคนว่าแบบแบบแยกทางกับเนทแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ขอเวลาเรา ฮีลตัวเองกันนิดนึงสำหรับช่องหมี เนทแอนหมีตอนนี้ที่มันยังเป็นเนทแอนหมีอยู่ก็เดี๋ยวหมีจะเปลี่ยนนะคะ กลับมาเป็นช่อง Wannabe หมีนะคะสำหรับใครที่ยังอยากจะ ติดตามนี่อยากจะ
ดูคลิป
ดูคลิปเหมือนแต่ก่อนก็ ยังติดตามได้นะคะในช่องนี้
เราไม่ได้แยกทางแบบเกลียดกันหรือมีอะไรแบบปัญหาแบบนั้นนะครับเรายังเป็นเพื่อนกัน ทุกอย่างมันก็ ไปต่อ
ตอนนี้มันน่าจะถึงเวลาที่เราจะต้องแยกย้ายกันไปเติบโตก่อนนะคะทุกคนก็ หวังว่าทุกคนนะคะจะเข้าใจหมีแล้วก็เนททั้งคู่นะคะแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนเติบโตไปอย่างมีคุณภาพนะคะแล้วก็สนับสนุนเราเหมือนที่ผ่านมานะคะแล้วก็ต้องบอกทุกคนก่อนนะว่าเนทก็ยังทำ My Mate Nate เหมือนเดิมคุณภาพอาจจะแบบดีขึ้นมีแบบทีมมากขึ้นนะคะส่วนช่องนี้นะหมีก็จะ take over เป็นของตัวเองเองแล้วก็เดี๋ยวจะ ถ่ายเองตัดเองทุกอย่างนะคะเพราะว่า เดี๋ยวมาลอง restart ทุกอย่างใหม่อาจจะยังไม่ค่อยดีมากนะทุกคนแต่ว่าจะทำเต็มที่นะคะ
ส่วนเรื่องของรูปหรือคลิปเก่าหรือ ประวัติของเราทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคือ สำหรับเนทสำหรับหมีเราจะไม่ได้ลบ เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเรา มันเป็นประวัติที่ทำให้เราเป็นคนที่เราเป็นวันนี้
ใช่ค่ะแล้วมันคือช่วงเวลามันคือความทรงจำจริงๆนั่นคือสิ่งที่เราเริ่มทำ YouTube ตั้งแต่แรกเนาะมันคือไดอารี่ของเราสองคน ก็แล้วมันให้ความบันเทิงกับ คนที่เข้ามาดูด้วยเพราะฉะนั้นนะคะในวันนี้เราก็คุยกันว่าเราจะไม่ลบนะมันอาจจะ คิดถึงมันอาจจะเจ็บปวด ที่แบบเราอาจจะกลับมาดูในตอนนี้นะคะแต่ว่า มันเป็นความทรงจำที่ สวยงามมากนะทุกคนที่มันเคยเกิดขึ้นมานะคะก็อยากให้ทุกคนรู้ไว้ว่า เอ้ยทำไมเลิกกันแล้วทำไมถึงไม่ลบทำไมถึงไม่ อะไรก็เราคุยกันแล้วมันคือความทรงจำดีๆที่เรามีร่วมกันมาตั้งแต่แรกนะคะแล้วก็ที่ทุกคนได้ดูอะไรเผื่อว่าทุกคนจะแบบคิดถึงช่วงเวลาแบบนั้นก็กลับไปดูได้แต่ว่า แค่อยากมาบอกวันนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยว พรุ่งนี้หมีเราจะเปลี่ยนชื่อช่องแล้วเป็น Wannabe หมีเหมือนเดิมนะทุกคนแล้วก็ยังมีแบบช่อง Beauty ไม่รู้จะฟื้นชีวิตกลับขึ้นมาไหมนะแต่ว่า <laughs> เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ขอบคุณมากทุกคน
ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็สนับสนุนมาตลอดนะคะ
ขอบคุณมากทุกคน บ๊ายบาย